โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับคำว่า Ripple กันนะคะ Ripple เป็นการโอนเงินข้ามประเทศนะคะ ในแวดวงการเงินนะคะ และการค้าระหว่างประเทศ ก็น่าจะคุ้นเคยกับคำว่า Ripple ในฐานะแพลตฟอร์มบล็อกเชน นวัตกรรมที่รับการกล่าวถึงมากที่สุดในขณะนี้ใช่ไหมคะ สถาบันการเงินและธนาคารทั่วโลก รวมถึงธนาคารในประเทศไทย ต่างเข้าร่วม Ripple กันอย่างไม่ขาดสายนะคะ อาจจะมีความสงสัยว่า Ripple มันคืออะไร แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเรา และเหตุใดจึงรับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรามาดูคำตอบกันนะคะ หากพูดถึง Ripple ก็มักจะมีความหมายในการใช้เป็นชื่อเรียกคำว่า Digital Currency มีอักษรย่อก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี และยังเป็น Open Payment Network หรือแพลตฟอร์มสำหรับรับและส่งเงินในรูปแบบของ Digital Asset ต่างๆ ด้วยการนำแนวคิดของบล็อกเชนมาปรับใช้นั่นเองค่ะ โดยมุ่งเป้าไปที่การรับส่งเงินหรือทรัพย์สินอิเล็กทรอนิกส์ของกลุ่มธุรกิจการเงิน พร้อมกับผลักดันให้เกิดการรับส่งเงินทางอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่ เพื่อเป็นช่องทางที่ได้มาตรฐาน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดถึงนั้น ก็มีเป้าหมายของ Ripple คือการสร้างรูปแบบในการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก เพื่อลดต้นทุน ประหยัดเวลา และก็ประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆ พร้อมทั้งช่วยให้การโอนเงินข้ามประเทศที่เคยยุ่งยาก กลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ถือเป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ให้แก่แวดวงการค้าระหว่างประเทศ และเป็นสัญญาณแห่งการก้าวเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีในทุกมิติ ตัวอย่างนะคะ ในปัจจุบันหากต้องการโอนเงินจากแบงก์ A ที่อยู่ในไทยไปยังแบงก์ B ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต่างแบงก์ก็ต้องมีตัวเชื่อมหรือตัวกลาง ซึ่งในที่นี้แบงก์หรือสถาบันการเงินสามารถช่วยในเรื่องของการ settle การโอนเงินได้ โดยตัวกลางนี้อาจต้องมีมากกว่าหนึ่งบริษัทนะคะ เพราะว่าจะต้องมีแบงก์แบงก์เป็นตัวกลางของแบงก์ A และแบงก์ B ที่เชื่อใจได้ค่ะ แบงก์ A ก็จะใช้ตัวกลาง X ส่วนแบงก์ B ก็จะใช้ตัวกลาง Y ซึ่งในที่นี้ตัวกลาง X กับตัวกลาง Y จะรู้จักกันและจัดการเรื่องการ settle การโอนเงินให้ ปัญหาในปัจจุบันนะคะ เราอาจจะรู้จักการใช้ Swift Code ในการโอนเงินต่างประเทศ ซึ่งระบบนี้คือการส่งข้อความหากันระหว่างแบงก์ โดยบอกแบงก์ B ว่าแบงก์ A กำลังจะโอนเงินมาให้ พร้อมกับวิธี settle เงินที่โอน โดยที่แต่ละแบงก์ยังต้องมานั่งหาเส้นทางของตัวกลางเชื่อมระหว่างแบงก์ ซึ่งทำให้การโอนเงินนั้นใช้เวลาหลายวัน และทำให้ค่าโอนนั้นแพงกว่าที่ควรจะเป็นด้วยนะคะ ดังนั้น Ripple ต้องการแก้ปัญหานี้ โดยการสร้าง Ripple Protocol ซึ่งทำให้แบงก์ทั้งสองฝั่งสามารถหาเส้นทางหรือตัวกลางที่เชื่อมที่สั้นที่สุดสำหรับการโอนเงินระหว่างแบงก์ A ที่อยู่ในไทยไปยังแบงก์ B ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นให้โดยอัตโนมัติ ผลลัพธ์ก็เหมือนกับว่าแบงก์สามารถโอนเงินได้ไม่ต่างกับการส่งอีเมลหากัน ไม่ว่าแต่ละคนจะใช้อีเมลจากแบรนด์หรือโนเมนไหนก็ตาม ซึ่งระบบนี้จะลดเวลาจากการโอนเงินเป็นวันเลยนะคะ ลงมาไม่ถึงชั่วโมงเลยทีเดียว Ripple Protocol ไม่ได้จำกัดแค่การโอนสกุลเงินนะคะ แต่แบงก์ยังสามารถโอนทรัพย์สินอื่นๆ เช่นทองได้ด้วยค่ะ แน่นอนนะคะว่า Ripple เป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เพราะแต่เดิมนั้นการติดต่อซื้อขายข้ามประเทศ ก่อให้เกิดปัญหาตามมาอยู่บ่อยครั้งค่ะ โดยเฉพาะความไม่พอใจของลูกค้าที่เกิดจากความล่าช้าในการโอนเงินข้ามประเทศ รวมถึงความไม่โปร่งใสในกระบวนการของบริษัท ซึ่ง Ripple สามารถตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะนอกจากการโอนเงินจะเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์แล้ว ทางผู้ส่งและผู้รับสามารถมองเห็นสถานะการชำระเงินได้ในทันที ปัจจุบันก็มีธนาคารในประเทศไทยหลายแห่งเข้าร่วมกับ Ripple เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า Ripple เป็นนวัตกรรมในการทำธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ เพื่อการชำระเงินข้ามพรมแดนสำหรับคู่ค้าทางธุรกิจจำนวนมาก และก็ยังเป็นตัวช่วยสำคัญในการสร้างความสะดวก ความปลอดภัยให้แก่ระบบ payment ของประเทศไทยอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เห็นการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันโดยไม่จำเป็นต้องพกเงินสดให้ลำบากอีกต่อไปแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ แต่มีสาระและเป็นเรื่องน่าสนใจนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ